ละครสั้นเรื่อง ห้ามขิงคนอื่นเมื่อคุณรวย จะเป็นอะไรล่ะแล้วซ้อมกันเลย ปิ้ว เออคุณหญิงเรลิตี้คะ ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วค่ะ อ๋อวันนี้เป็นวันศุกร์นะ ไม่ใช่วัน ไม่ใช่วันไปโรงเรียนสักกันหน่อย เอาวันนี้เป็นวันเปิดเทอมครั้งแรกเลยนะคะฮะวันเปิดเทอมครั้งแรกเลยเหรอ ใช่แล้วค่ะ โอ้ยฉันจะได้ขี่ขี่ทุกคน คนว่าฉันรวยแล้วสินะฮะอ่ะอ่ะอ่ะแม่ค่ะวันนี้อาหารมีไหมคะ อาอาหารเหรอเดี๋ยวแม่ไปทำให้นะจ๊ะโอเคค่ะ อ่าแม่ไปไหนเหรอ อ๋อแม่ไปทำอาหารน่ะโอเค อืมวันนี้ทำอะไรให้เด็กๆกันดีนะ ดูตู้เย็นก่อน เอ๊ะ อืมไม่ติดน้ำอ่ะน้ำของพ่อก็มีแค่นมของลูกนี่แหละ อืมข้างบนนั้นมีอะไรเอ่อ ช็อกฟิตมีอะไรไหมวะ มีแค่ไอติมกับขนมขนมแช่แข็งนี่แหละ เราจะทำอะไรให้เด็กๆกันดีนะ อืม อันนี้ เออ ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรเข้าไปข้างในดีอ่ะ อ๋อ รู้แล้ว เราเนี่ยจะให้เด็กๆมีของหวานก็ได้เพราะเราไม่มีของ ของคาวเลย ไอติมของลูกฉันไอขนมมันนี้ของของของไอ ของไออะไรล่ะ ของ ของเซนน่าหรือว่าหรือว่าก็เป็นก็เป็นพี่ของ ของเรเลตี้นั่นแหละ เดี๋ยวเอาของไปให้เด็กๆกันก่อนละกัน เด็กๆจ้าแม่เอาแม่เอาขนมมาให้แล้วไม่ขนมของเซนน่านะจ๊ะอันนี้ไอติมของเลตี้จ้า ว้าวหนูได้เลยหนูจ้า หนูได้ไอติมเหรอเนี่ยโอ้โหถ้วยใหญ่กับบาม่าเลย ใช่ใช่อันนี้ เราคนเรา เราเนี่ยคนรวยรวยไง แล้วก็ต้อง อัน อันราคาเนี้ยประมาณแสนหมื่นล้านล้านบาทอะจ๊ะที่ที่ประเทศไทยนี่แหละ เดี๋ยวแม่ไม่กินนะเพราะแม่แม่กินอยู่แล้วโอเคค่ะเด็กๆก็กินให้อร่อยนะแม่ไปแล้ว เซนน่าเซนน่ามาหาแม่หน่อยโอเคค่ะ ว้าวไอติมอร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ยมันคือลูกอมลูกอมนี่ลูกอมของเซนน่า อืมกินดีไหมนะแม่ กินดีกว่า กินไปครึ่งนึงให้พี่เซนน่าบ้างดีกว่า โอเคค่ะแม่ มากินลูกอมต่อดีกว่าฮะใครกินลูกอมฉันไปครึ่งนึงเนี่ยเดี๋ยวก็ฟันผุหรอก กินแค่แค่แป๊บเดียวยังไม่หมดเหรอ ไม่กินก็ได้กลัวฟันผุ พอกินเสร็จแล้ว แม่ แม่อะไร กินเสร็จแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวแม่ไปเก็บนะ เอ้ย วะ เซนน่าไปส่งน้องด้วยนะเพราะว่าเพราะแม่ต้องทำงานอีกหลายอย่างเลยอ่ะได้ค่ะแม่ไปเลยลตี้ เฮ้ยพวกเธอดูนี่สิฉันเป็นคนที่หนึ่งนั่นแหละฉัน นั่นแหละเนี่ย ฉันเป็นคนที่เท่าไหร่หรอเธอเป็นคนที่สุดท้ายเลยคนที่คนที่ แป๊บ แบบโอเคนะโอเคละ นับเป็นคนที่ห้านี่ นี่เป็นคนที่สี่เป็นคนที่สี่ สี่ สี่นี่ ใช่ อ๋อมาใช้เป็นคนที่สี่ล่ะฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่านี่คือตอนเช้านี่ ใช่ทุกคนจะไม่มากันสองคนละ เพื่อนๆขอโทษนะที่มาสายอ่ะ เราเป็นคนเท่าไหร่หรอเธอเป็นคนที่สองเธอก็เก่งอยู่นะผิดไปแค่หนึ่งข้อเอง หรอใช่แล้วสิ พี่กี้พายเธอได้เป็นคนที่สี่เหรอเอ้ยคนเป็นคนที่ สามหรอเนี่ยใช่ฉันเป็นคนที่สามจ้าเธออะไรเธอเป็นคนที่เท่าไหร่ฉันก็ไม่รู้อ่ะมันอ่านก่อนอืม แป๊บนะ เธอเป็นคนที่เธอเป็นคนอะไรวะ เธอเป็นคนที่ เอ่อ คิดไม่ออกเลยอ่ะ มันไม่ได้แสดงเข้ามา อาจครูจะลืม ลืมเช็คหรือเปล่าฉันก็ว่างั้นแหละ แล้วเลยลิฟที่คนเดียวอ่ะ ได้ติดตอนนี้ติดศูนย์ศูนย์ห้าตัวเลยเนี่ยใช่ใช่ศูนย์ห้าตัวเลยอ่ะ ทำไมเขาติดศูนย์ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะฉันก็ไม่รู้อ่ะทุกคนฉันมาแล้วนะ ทำไมมาสายจังเลยอ่ะโอ้โหก็ก็รถมันติดนะเนาะ แค่ไม่งดที่ละลายหรอ อ๋อเธอเป็นคนที่ที่สุดท้ายเลยอ่ะคนที่หกไม่ใช่ไม่คนที่หกฉันไม่เคยผิดเลยนะเธอหยุดไปตอนสอบอ่ะครูครูเอาฉันก็ลาครูแล้วนี่แล้วฉันก็บอกกับครูแล้วว่าหนูขอหนูขอไม่สอบวันหนึ่งได้ไหมครูก็บอกว่าได้แต่ว่า ครูแต่ว่าทำไมฉันได้ที่ทำไมฉันได้ติดศูนย์ทุก ห้าห้าเลยเนี่ยก็ก็เราสอบมันมีห้าวิชาแล้วเราก็เขียนไปห้าวิชา หรอ จริงหรอจริงสิ ฉันก็ลาครูแล้วนะฉันจำได้ ไม่เธอไม่ได้ลาครู ครูครูบอกว่าไม่ได้ พอฉันจะหยุดเนี่ยครูบอกไม่ได้ ไม่ได้อาจเธอจะแต่เธอจะหูหนวกหรือเปล่า หรือเปล่าได้ได้ยินครูเป็นให้ได้ยินครูพูดว่าได้เนี่ย โอ๊ยฉันก็เรียนอยู่นะ กรีดกรีดเฮ้ยครู เดี๋ยววิชาวิชาประวิชาแรกวิชาประวัติฉัน ฉันฉันฉันรู้อยู่แล้ว กิ้งกองกลางกิ่ง ปากลาดปลากลาด ตอนนี้ปตอนนี้มหนึ่งทับสาม ต้องเรียนกับครู คลาพัฒน์ คลาพัฒน์ พัฒน์ สอนประวัติ ตึงตึงตึง นักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะวันนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยครูเนี่ยจะมาสอนประวัติกันนะจ๊ะเดี๋ยวครูจะให้ทุกคนวาดรูป รูปนะจ๊ะของศีลห้านะคะ นะคะ นะคะ ต้องเป็นหน้าตรงกลางนะจ๊ะไม่ใช่หน้าไม่ใช่หน้าต่อจาก กับปี ปี ปีศาจสัตว์นะจ๊ะ ค่ะคือคลาเอ้ยไม่ใช่ไม่มีครับนี้โรงเรียนหญิงล้วน ค่ะคือโอเคจ้าเดี๋ยว ถ้าใครเปิดได้กลางไม่เป็นมาหาครูได้เลยค่ะ ใครไม่มีเพราะครูบอกไม่ให้ให้เอากลับบ้าน ใครเอากลับบ้านโดนลงโทษนะจ๊ะ ทีแล้วที่เราไว้เอาเด็กไว้ นี่มันคอม โอเคจ้าเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะ การเป็นเด็กดีไทยใครก็ทำได้ ทำได้ ปฏิบัติข้อศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองเราได้ทะเลเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสามอย่าแย่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหกข้ออาหาพักให้เสมือนเมา อย่าลืมไม่ท่องจำเด็กดีต้องไม่ทำเหตุศีลห้า โอเคทุกคนเดี๋ยวเอามาเอาทุกคนเปิดได้นะเปิดได้ค่ะ โอเค ดูภาคสองนะเดี๋ยวค่อยขิงตอนภาคสองเด้อ